ผู้หญิงคนหนึ่งโดนไฟดูดจากตู้กดบัตรจอดรถอัตโนมัติในห้างสรรพสินค้า เธอบอกว่าชีวิตเธอพังเลยนะคะ แล้วเธอก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า เธอไม่ใช่คนแรกและคนเดียวค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 นะคะ เธอขับผ่านตู้กดบัตรที่มันจะต้องเข้าออกของห้างสรรพสินค้าเนี่ยแหละค่ะ แค่โบกยังไม่ได้แตะตัวเครื่องเลย เพราะว่ามันเป็นระบบเซ็นเซอร์ แต่ว่าแค่โบกเนี่ยเธอก็มีอาการชาค่ะ คือชาตั้งแต่มือไปจนถึงปลายเท้าเลย แล้วก็เจ็บจี๊ดที่ศีรษะ ซึ่งมันคืออาการของการโดนไฟดูด มันมีใบเสร็จออกมานะคะ แต่ว่ามันไม่มีการยกขึ้นของไม้ ซึ่งก็คาดเดาเอาว่าน่าจะเป็นระบบไฟฟ้าขัดข้องหรือเปล่า หลังจากที่ไม้มันไม่ยกเนี่ย เธอก็พยายามที่จะเรียกพนักงาน เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยไม่มีพนักงานอยู่ พอพนักงานมาก็ไม่ได้สนใจกับอาการที่เธอเป็นเลยนะคะ แค่ยกไม้กั้นขึ้น แล้วหลังจากนั้นเธอก็ขับรถเข้าไป ซึ่งเธอก็รีบเดินไปที่ customer service ในห้างนั้นค่ะ เพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือ ตอนนั้นเธอรู้สึกว่าชาไปครึ่งตัวแล้ว เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พาเธอไปที่ห้องพยาบาลของห้างนะคะ แล้วก็เอาเจลเย็นมาประคบอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ ตอนนั้นนะเธอรู้สึกว่าแขนของเธอเริ่มจะไม่มีแรงที่จะยกขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่เห็นค่ะว่าอาการหนักก็เลยพาเธอไปที่โรงพยาบาลแรก ซึ่งเมื่อไปถึงโรงพยาบาลแรกเนี่ยหมอก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจเลือด ค่าเลือดปกติค่ะ หมอก็เลยบอกว่ากลับบ้านไปได้เลย แต่ทีเนี้ยแขนเธอไม่มีแรง แค่จะเซ็นเอกสารยังไม่มีแรงเลย ขอให้คุณหมอช่วยสั่งยากลับไปให้ได้ไหม คุณหมอบอกเธอว่าไม่เคยโดนข้อศอกไปกระแทกโต๊ะหรอ มันก็จะมีอาการชาแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็หายเอง หลังจากนั้นพอเธอกลับบ้านไปตอนกลางคืนนะคะ เธอลองยกแขน แล้วนิ้วอ่ะมันยังสั่นอยู่ ก็มีความกังวลว่ามันจะหายจริงๆหรือเปล่า เธอรู้สึกว่ามันหนักจริงๆถึงขั้นที่เธอนอนไม่ได้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเธอก็ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ซึ่งเป็นคนละโรงพยาบาลกับที่ห้างพาไปตั้งแต่แรกนะ คือต้องบอกว่าเธอมีอาการเดิมอยู่ด้วยนะคะ นั่นก็คือกระจกตาอักเสบ ตาเริ่มมองเห็นไม่ชัด เพราะว่าเธอภูมิตก ย้อนกลับไปเพราะว่าเธอนอนไม่เพียงพอใช่ไหมคะ คุณหมอที่โรงพยาบาลที่2บอกว่าอาการเนี่ยหนักนะ คุณหมอก็เลยเจาะเลือดไปตรวจ แล้วก็ฉีดยาแก้ปวดรุนแรงให้ เธอมึนแล้วก็สลบไปค่ะ ช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ของห้างอะค่ะโทรมาบอกว่าโรงพยาบาลที่2ที่เธอไปเนี่ยมันไม่ใช่คู่สัญญาของห้าง เบิกได้นะ แต่ว่าช้า ให้เอาเอกสารเนี่ยไปเดินเรื่องเองที่ห้างก็ต้องเหนื่อยไปเดินเรื่องอีกเนาะ เธอยังมีอาการที่ปวดหัวอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เป็นลมล้มฟุกไปบ้างเป็นบางเวลา ที่สำคัญที่สุดมันส่งผลกระทบกับงานของเธอนะคะ สุขภาพของเธอเนี่ย เธอกินข้าวไม่ได้ เวลานอนก็ต้องกินยาช่วย ชีวิตของเธอพังจริงๆ เพราะว่าเธอต้องไปแจ้งความ ต้องไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเอง เรื่องนี้นะคะ ห้างควรจะแสดงความรับผิดชอบตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าจากเรื่องเล็กๆ มันจะลุกลามบานปลายยิ่งใหญ่ แล้วที่สำคัญเนี่ย แต่ละห้างมันก็จะมีตู้แบบเนี้ยที่มันจะเป็นตู้ที่ไว้กดบัตรอัตโนมัติอะตอนนี้แทบทุกห้างเป็นแบบนี้แล้วอะมันมีห้างไหนที่ใครเคยเจอบ้างคะ คือเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่อะทุกคน